ประมาณว่าเราดูเมนูหลักกันนะครับ
ครับ
กดที่เมนู 02 ก็เดี๋ยว เมนู 02 นี้จะเป็น positive ที่เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว
ครับ
นะครับเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวตอนนี้อยู่ที่แสนกว่าแล้วมั้งล้านคิวแล้วมั้งอันนี้จะเป็น flow rate ต่อชั่วโมง นะครับ
ครับ
flow rate ต่อชั่วโมง การเซตค่าของมันก็ตามเมนูที่จะต้องป้อนก็คือที่ป้อนไว้ในค่าในเครื่องแล้วนะ
ครับ
ที่เราจะต้องดูการ recheck ของมันครับว่าถ้าเครื่องมันมีปัญหาอ่านไม่ได้สัญญาณตัวเนี้ยจะเป็น R จะเป็นอะไรเป็น H เป็น I หรือเป็นอะไรทั้งเนี้ยมันมีผลหมด
ครับ
ว่ามันเป็นที่อะไรไม่ได้เกี่ยวกับผลสัมวัตอย่างเดียวเกี่ยวที่พารามิเตอร์ด้วย
ครับ
ก็คือการป้อนก็คือไปเมนู 11นะครับ นะครับ
เริ่มแต่ 11ขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ
เมนู ใช่ครับ เมนู 11 ก็คือตอนนี้จะเป็น Pipe out diameter ก็คือจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นรอบวงนอก
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
วงนอกอ่ะพี่
ท่อพัน ดูในตารางของท่อนะครับไม่ได้ว่าพันปุ๊บก็ซื้อใส่พันคือมันจะเป็นตารางของท่อเขาอะว่า
อืม
ท่อพันจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางข้างนอกเท่าไหร่เส้นรอบวงเท่าไหร่เส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ ปุ๊บ กดขึ้นไปความหนาของมันก็คือจะเป็น 12.7
17
นะครับ นี่เส้นผ่าด้านใน996
ข้างใน
ชนิดของ material จะเป็น carbon steel
ครับ คาร์บอนสตีล
ครับ อันนี้ที่ผมคุยว่ามันมี liner ไหมสารเคลือบภายในไหม
อ่าครับ
ภายในก็คือจะเป็นพวก ปูน mortar พวกอีพ็อกซี่หรือพวกอะไรพวกเนี้ย ตัวนี้เราไม่มีเป็นแบบนี้จะไม่ต้องใส่
เหล็กอย่างเดียวครับ
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็น none ไปนะฮะ ชนิดของของไหลก็จะเป็นน้ำ water general ชนิด
ครับ
ครับ ชนิดของหัววัดตัวนี้เป็น insert type TC1 ตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกได้ว่า
แคมออนก็ได้
จะเป็น clamp on ก็ได้หรือจะเป็นอะไรก็ได้ หรือว่าจะเป็นท่อเล็ก เราก็จะใช้หัวเซนเซอร์อีกแบบหนึ่งที่มันวัดของท่อเล็กได้
ครับ
เราสามารถที่จะเลือกได้ clamp on ก็จะเป็นท่อ300ก็จะใช้หัวเซนเซอร์อีกแบบหนึ่งท่อ1,000
ครับ
2,000ก็ใช้อีก type หนึ่งประมาณนี้ครับเราสามารถที่จะเลือกได้ตามขนาดของท่อ
ครับ
ประมาณนั้นครับ ติดทรานซิสเตอร์ monitoring ไปแบบ Z Z ก็คือ ยิงจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น
อ่าครับ
นะ
เราวัดแบบ V แล้วก็เปลี่ยนเป็น
ใช่ถ้าเป็นแบบ
V
V เราก็กดเข้าไปปุ๊บก็เป็นแบบ V
อ่าครับ
เนี่ยเป็นแบบ V อย่างนี้ครับ
ครับ
อย่างนี้ แบบ Z แล้วก็เป็นแบบ Z ไป
ครับ
ไอเนี่ยทรานซิสเตอร์สเปคก็คือระยะห่างของเซนเซอร์แต่ละหัวจากหัว A ไปหัว B
ครับ
up ไป down ก็คือจากหัวเซนเซอร์เมื่อกี้นะครับไปถึงอีกฝั่งหนึ่งก็คือ
ครับ
จากตรงนี้นะครับ